เด็กผี ในวันที่ หงส์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเราจะใช้ชีวิตกันยังไงอะ
นี่แหละคือพอเป็นคล็อปปุ๊บ มีสิทธิ์เป็นแชมป์แน่
คือยุค 90 เนี่ยพูดตรงๆนะมันเดินตัวพองอ่ะ
คนอย่างหนูดูฟุตบอลเพราะว่าตามกระแส เพียงเพราะเห็นว่ามันดัง
วันรุ่งขึ้นคือใส่เสื้อลิเวอร์พูลเดินแบบองอาจมากเลยอะพี่
คือมันรู้สึกว่าแบบพราว
มึงเล่นอะไรของมึงวะทำไมมึงส่งลูกไปตรงนั้น
เฮ้ยแมนยูเป็นอะไรมากวะมันชอบเล่นดีกับลิเวอร์พูล
พูดคำนี้ได้ไหมกูคันตีนอีกสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรคือแบบ
ทำไมไม่เล่นบอล
มึงเป็นนัก
ทำไมไม่บอล
มึงไปนั่งเล่นเป็นโนอะไร
ไอ้เหี้ยเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กอ่ะเขาเชียร์มาตั้ง8 ขวบอ่ะ
เป็นตำนานสโมสร
ให้พี่เปลี่ยนเป็นเด็กหงส์ให้อึดอัดมา30 ปีเงี้ยเอาไหมก็ไม่เอา
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศที่เราแบบแห่รถกันทั่วเมืองทั่วไทยแลนด์
โลกใบนี้เนี่ยเป็นโลกที่ไม่มีหงส์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเกือบ30 ปีอะแล้วคุณดูสิว่าแค่มันมีแนวโน้มสูงมากว่าหงส์จะได้แชมป์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ผมถือว่าเข้าข่ายแบบเกิดอาเพศเลยนะ
โอ้โห
ไอ้ถ้วยส้นตีนอย่างนี้เรียกว่าสำเร็จให้มันอยู่ต่อมันก็ไม่รอด
มันรู้สึกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูล มันไม่ใช่ทีมบอลว่ะอะไรเงี้ย
ครับผม
มันเป็นชีวิตมนุษย์ว่ะมันก็ชีวิตเราแหละ
หนูออกจาก BNK เพราะอะไรจ๊ะ
หนู
เล่นได้ทุกแบบยกเว้นเล่นดี ไอ้เหี้ย
อลันเชียเรอร์คือหอกสไตรเกอร์ที่เก่งกาจที่สุดในอังกฤษยุค 90 ผู้เป็นอีกหนึ่งในตำนานของวงการฟุตบอลระดับโลก เขาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษเป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในทศวรรษ 90 และก็ยังเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจนถึงวันนี้ เชียเรอร์เป็นนักเตะผู้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองนิวคาสเซิลและจะไม่มีใครครองความยิ่งใหญ่จนเป็นตำนานในดินแดนแห่งแม่น้ำไทม์เท่ากับเชียเรอร์ได้อีกแล้ว โดยทีเด็ดในตัวของเชียเรอร์นั่นคือการจบสกอร์อันเฉียบคมไม่ว่าจะตีนซ้ายตีนขวากระทั่งลูกยิงกลางอากาศก็ไม่เป็นสองรองใครโดยสัญชาตญาณของการเป็นเพชฌฆาตลูกหนังทำให้ฮอตช็อตทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำไม่ว่าจะลงเล่นให้กับทีมใดก็ตามความดุเดือดเด็ดขาดยามเข้าปะทะกับคู่แข่งทำให้แฟนบอลทั้งหลายต้องยกนิ้วเชิดชูให้กับเขาโดยเฉพาะความทุ่มเทและความเป็นผู้นำในสนามยิ่งไม่ต้องพูดถึงเต็ม 100% อย่างถึงที่สุดถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เป็นศูนย์หน้าประเภทตีนจรวดเหมือนอย่างไมเคิลโอเว่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นกองหน้าที่อืดอาดเชื่องช้าและไม่ว่าฟุตบอลจะไปอยู่ส่วนใดของสนามก็ตามเชียเรอร์จะเข้าไปรออยู่ที่จุดนัดพบเพื่อให้เพื่อนแอสซิสต์ใครเขาทำประตูได้เสมอที่ที่ฟุตบอลจะลอยมาเข้าทางปืนเขาก็พร้อมจะสาดกระสุนได้อย่างเต็มตีนเตี่ยแบบไม่มียั้งอย่างแน่นอนซึ่งจุดเริ่มต้นเรื่องราวของการเป็นตำนานเชียเรอร์นั้นเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาอายุ 15 ขวบเชียเรอร์ยอมอำลาบ้านเกิดจากแดนอีสานเมืองนิวคาสเซิลเพื่อจะมุ่งหน้าสู่แดนใต้และใช้ชีวิตโดยลำพังซึ่งฐานะนักเตะเยาวชนของทัพนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศอันยอดเยี่ยมในสโมสรนี้และก็ปรับตัวเข้ากันได้ดีกับบรรดาสตาฟโค้ชของทีมที่เห็นแววในการถล่มประตูของเชียเรอร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับล้วนแล้วแต่เป็นพื้นฐานในการพัฒนาฝีตีนของเชียเรอร์ได้ทั้งนั้นการเดินทาง 300 ไมล์จากแดนอีสานลงมายังแดนใต้ในเมืองเซาท์แฮมป์ตันตั้งแต่อายุ 15 มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตัวของเชียเรอร์เองแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าเดฟเมอริงตันเทรนเนอร์ทีมเยาวชนของนักบุญก็เป็นคนเมืองนิวคาสเซิลเหมือนกันจึงทำให้เชียเรอร์เองรู้สึกเหมือนได้ครูผู้รู้ใจเป็นพิเศษและสโมสรเองก็จะอนุญาตให้ดาวรุ่งทุกคนในทีมกลับบ้านได้เมื่อถึงช่วงสุดสัปดาห์ก็ต่อเมื่อมีนักเตะบางคนเกิดอาการ homesick จนทนไม่ไหวเชียเรอร์เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวไปพร้อมกับการพัฒนาฝีตีนส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็ยังเป็นทีมที่สร้างให้กับบรรดาดาวรุ่งเหล่านี้เติบโตขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่ดังนั้นเชียเรอร์จึงได้รับสิ่งดีๆมากมายในการปรับมาใช้ในสนามและก็ไม่เคยเกรงกลัวในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรืออยากจะพูดอยากจะแสดงความคิดเห็นใดๆก็แล้วแต่เมื่อมีข้อสงสัยหรือมีคำถามซึ่งเมื่อทุกอย่างมันลงตัวเข้ากับบุคลิกที่แข็งแกร่งโดยส่วนตัวของเขามันจึงส่งผลให้เชียเรอร์พร้อมจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ก่อนเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆซึ่งจุดเริ่มต้นในการจารึกชื่อลงในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษของเชียเรอร์ก็มาถึงวันที่ 9 เมษายนปี 1988 วันนั้นแดนนี่วัลเลสศูนย์หน้าตัวสำคัญของทีมไม่ผ่านการทดสอบความฟิตในช่วงเช้าคริสนิโคกุนซือเซาท์แฮมป์ตันจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสะกิดเชียเรอร์ที่กำลังกินข้าวมื้อเที่ยงอยู่ในห้องอาหารพร้อมกับบอกว่าเชียเรอร์วันนี้นายเตรียมตัวลงสนามไปช่วยทีมเราในช่วงบ่ายที่เจอกับอาร์เซนอลได้ในทันทีซึ่งหลังจากนั้นเชียเรอร์ก็ตกปากรับคำพร้อมกับลงช่วยทีมด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งเพียงแค่ 5 นาทีที่เขายืนอยู่ต่อหน้าแฟนบอลในสนามนับหมื่นก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เชียเรอร์ถลุงประตูแรกได้สำเร็จก่อนที่ลูกที่ 2 ที่ 3 จะตามมาอีกไม่นานอลันเชียเรอร์เด็กหนุ่มผู้มีวัยเพียง 17 ปีกับ 240 วันทำแฮตทริกได้ตั้งแต่เกมแรกที่เขาลงเล่นก่อนจะจบลงด้วยชัยชนะของนักบุญที่ปราบไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 4-2 ซึ่งหลังจากนั้นเพียง 2-3 วันคริสนิโคก็เรียกตัวเชียเรอร์เข้าไปพบในออฟฟิศเพื่อยื่นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกและถึงแม้ต่อมาเขาจะลงสนามไปได้อีกแค่ 2 เกมโดยไร้สกอร์แต่เมื่อจบซีซั่น 1987 เชียเรอร์ก็ได้เข้าก้าวเข้าไปนั่งในใจของแฟนบอลจนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยในฐานะยอดดาวรุ่งแห่งอนาคตที่เตรียมแจ้งเกิดในเร็ววันและด้วยความเก่งกาจของเขาย่อมต้องเตะตามแมวมองของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เป็นของธรรมดาอยู่แล้วช่วงซัมเมอร์ปี 1992 ขณะที่เชียเรอร์กำลังรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโรแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่เลื่อนแชมป์จากดิวิชั่น 1 ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จภายใต้การคุมทัพของเคนนี่ดาวกริชก็ได้สอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเชียเรอร์ไปยังเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเมื่อไม่นานนักทั้งสองสโมสรก็ดีลกันได้เชียเรอร์ตัดสินใจปัดข้อเสนอของแมนยูที่ยื่นเข้ามาก่อนหน้านั้นเพื่อโยกย้ายไปเล่นในถิ่นอีวูดปาร์คในค่าตัว 3.3 ล้านปอนด์พร้อมกับแบล็กเบิร์นต้องส่งเดวิดสปีดี้ศูนย์หน้าของทัพกุหลาบไฟไปเป็นของแลกเปลี่ยนอีกรายให้กับเซาท์แฮมป์ตันตัวเลขมูลค่า 3.3 ล้านปอนด์ในยุคนั้นถือเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษเชียเรอร์เก็บข้าวของย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันพร้อมกับพาลาอินยาภรรยาของเขาที่ตั้งท้องได้ 7 เดือนเดินทางออกจากเมืองที่เคยอยู่มาตลอดทั้งชีวิตขึ้นไปยังแดนเหนือสู่แคว้นแลงคาเชียร์กรุงแบล็กเบิร์นเพื่อค้นหาความท้าทายใหม่ๆและความยิ่งใหญ่เพื่อจะหาหนทางในการประสบความสำเร็จให้กับตัวเองต่อไปซึ่งเชียเรอร์ก็ตอบแทนความไว้วางใจของเคนนี่ดันกลิชที่มีให้เขาเพราะ2ซีซั่นต่อมาเชียเรอร์ก็ระเบิดฟอร์มสุดโหดถล่มไป34ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมกับพาแบล็กเบิร์นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยการเฉือนทีมเก่าอย่างปีศาจแดงไปได้อย่างน่ามหัศจรรย์นั่นคือแชมป์ลีกหนแรกและหนเดียวในชีวิตของเชียเรอร์และของสโมสรกุหลาบไฟตั้งแต่ปี 1914 ทำให้การเฉลิมฉลองปี 1995 นั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศอันสุดยอดเกินคำบรรยายและเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับเชียเรอร์ในปีนั้นเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคม PFA และรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่นนั้นไปด้วยเชียเรอร์เป็นนักกีฬาที่มีความเป็นมืออาชีพเขาเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานพร้อมจะไขว่คว้าหาความสำเร็จกับตนเองและปี 96 เชียเรอร์ก็ยังสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ทำได้ถึง 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกและก็ยังเป็นขุนพลตัวหลักในศึกยูโร 96 ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพเชียเรอร์ช่วยพาให้ทีมอังกฤษผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนจะพ่ายให้กับคู่ปรับตัวฉกาจอย่างเยอรมันในการดวลจุดโทษแต่เชียเรอร์ก็ยังทำผลงานส่วนตัวได้อย่างน่าประทับใจเมื่อหลังจากนั้นเขาคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดในยูโร 96 มาครองได้ก็เป็นเครื่องปลอบใจตัวเองซึ่งหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ระดับชาติความร้อนแรงของเชียเรอร์ทำให้สโมสรมากมายต้องการตัวเขาไปร่วมทีมและเมื่อมันมีถึง 8 สโมสรติดต่อกันมายังแบล็กเบิร์นเพื่อขอซื้อเชียเรอร์ไปร่วมทัพทั้งทีมในประเทศอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแมนยูและสุดท้ายก็เป็นนิวคาสเซิลทีมในฝันหรือทีมต่างแดนอย่างอินเตอร์มิลานยูเวนตุสบาร์เซโลนาตอนนั้นอ้าขารอเชียเรอร์หมดมันทำให้เขาต้องพิจารณาถึงการย้ายทีมครั้งนี้อย่างรอบคอบที่สุดจนกระทั่งวันที่รอคอยก็มาถึงเหมือนฟ้าเป็นใจกับเชียเรอร์นิวคาสเซิลซึ่งเป็นสโมสรในความใฝ่ฝันของเชียเรอร์นั้นตัดสินใจสู้ราคา 15 ล้านปอนด์ที่แบล็กเบิร์นตั้งราคาเอาไว้โดยไม่มีการต่อรองซึ่งในที่สุดหลังจากที่เควินคีแกนกุนซือนิวคาสเซิลเดินหน้าติดต่อเรียกด้วยตนเองอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่นานวันที่ 30 กรกฎาคมปี 1996 เชียเรอร์ก็ได้กลายเป็นพลพรรคทูนอาร์มี่อย่างสมใจด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกณเวลานั้นซึ่งที่สำคัญเชียเรอร์ยังได้ทำงานร่วมกับเควินคีแกนฮีโร่ขวัญใจในวัยเด็กของเขาอีกด้วยตลอดระยะเวลา 10 ปีนับตั้งแต่ปี 1996 ถึงปี 2006 405 นัดกับ 206 ประตูนี่คือผลงานในรังนิวคาสเซิลซึ่งอิทธิพลของเชียเรอร์ที่มีต่อเหล่าทูนอาร์มี่นั้นแทบจะบรรยายออกมาเป็นภาษาไทยไม่ได้เพราะตอนที่เชียเรอร์ทำลายสถิติเป็นดาวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรสาลิกาดงแซงหน้าดาวยิงรุ่นปู่อย่างแจ็คกี้มิลเบิร์นที่เคยทำไว้ 200 ประตูมันเป็นช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติของเหล่าแฟนบอลนิวคาสเซิลทั้งประเทศและเมื่อถึงเวลาที่เจ้าตัวต้องอำลาสโมสรที่เขารักเสียงปรบมือและคราบน้ำตาของเหล่าทูนอาร์มี่ที่หลั่งรินออกมามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่เพราะเขาจะเสียดายที่พวกเขาจะไม่ได้เห็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดและเป็นอีกหนึ่งตำนานสโมสรจะมาวาดลวดลายในการจบสกอร์ในสนามเซนต์เจมส์ปาร์คอีกต่อไปแล้ว เส้นทางลูกหนังตลอดชีวิตค้าแข่งของเชียเรอร์เขาคว้ารางวัลกับสโมสรต้นสังกัดได้น้อยกว่ารางวัลเกียรติยศส่วนตัวเสียด้วยซ้ำนั่นมันก็เป็นเพราะว่าผลงานทั้งหมดมาจากฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของเขาคนเดียวเหรียญแชมป์ที่เชียเรอร์ได้รับมาครองคอก็มีเพียงแค่แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแบล็กเบิร์นแต่มันก็ไม่สามารถลดความจริงที่ว่าเชียเรอร์คือศูนย์หน้าที่ดีสุดของทีมชาติอังกฤษนับตั้งแต่หมดยุคของมิสเตอร์ไนท์กายแกรี่ลินิเกอร์ในยุค 80 และถึงแม้อังกฤษจะไม่เคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในยุคของเชียเรอร์แต่ถ้าถามถึงศูนย์หน้าระดับโลกเท่าที่ทีมชาติอังกฤษเคยมีมาแน่นอนว่าอาลันเชียเรอร์จะได้รับการนึกถึงเป็นอันดับแรกๆแน่นอนครับแล้วคุณล่ะครับรู้จักเชียเรอร์ติดตามเชียเรอร์จากที่ไหนบ้างและนี่คือขอบสนาม Special Story หากดูและชอบใจโปรดกดถูกใจให้เราด้วยนะครับ